ห้องที่ล่ะห้องที่ล่ะ ห้องอีหลาห้อง ห้องบักลาห้องห้อง เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับมาเบิง มาเฝ้างัวนำกันครับมื้อนี้ งัว กำลังสิออกลูกครับมื้อนี้นี่ครับ น้องเมอรี่นี่ครับ กำลัง สิออกลูกนี่ครับ เป็นวัน อังคารครับ ที่ห้า มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับนี่ครับมื้อนี้ นี่ครับกำลังนอนอยู่ห่ม บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับมื้อนี้นี่ครับเอา มาลุ้นนำกันครับว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่นี่ครับมื้อนี้ นี่ครับนอนอยู่พุ่น เดี๋ยวยางไปเบิ่งไกลๆจักหน่อยนึง นี่ครับ ยางไกลๆจักหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่นตื่นนะครับ นี่ครับเอาเบงอีหลาเบงนี่ครับเอา ลุ้นนำกันครับเด้อมื้อนี้นี่ครับ นี่ครับลุ้นซอยกันเป็นตัวผู้ตัวแม่ นี่ครับลุ้นนำกันเด้อนี่ครับมื้อนี้ นี่ครับเอาเบงอีหลาเบง ครับเอา มื้อนี้นี่ครับเอามาเฝ้างัวออกลูกนำกันนี่ครับลุ้นซอยกันเป็นตัวผู้ตัวแม่ มื้อนี้นะครับเอา น้องเมอรี่นี่ครับสาวทองแรก เหล่เอานี่ครับ นี่ครับเอา เอาเบงอีลาเบง นี่ครับเอา น้องเมอรี่ เอาลุ้นนำกันเถอะเด้อ นะครับตัวผู้ตัวแม่นะครับ มือแรงก็คือสิได้ มันมัน นะครับน้องงัว นะครับเอา เก็บบรรยากาศฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับมือนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับลุ้นนำกันเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับ เอาเศร้าเมื่อยจักหน่อยนี่ครับ น้องเมอรี่นี่ครับเอา เหลืออีกสองแม่อยู่ครับยังบ่ออก กำลัง ม่านด้วยกันนะครับเอาน้ำเมือกแตกแล้ว เอาน้ำคำต้องน้ำคำว่าพิษ นี่ครับ เอาฝ้าวที่อีละฝ้าวฝ้าว มันแดดห่อนได้นี่ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามแล้วเด้อนี่ครับ ตอนแรงๆครับบ่ายสามนะครับ แดดกำลังแรง <laughs> นี่ครับ เอานี่ครับ ฝ่าแม่มันแดดฮ้อน โอ้ยหนุ่มไข่ขนาดเลย นี่ครับ มือนี้อยู่ทงไฮทงหน้าครับเด้อ นี่ครับมาเอามาเบิ่งว่าออกลูกมือนี้นี่ครับ ถึงเวลาเพิ่นก็ออกนะครับ นั่งก่อนจักหน่อยนั่งตากแดดนี่แหละจักหน่อย นี่ครับ เอานี่ครับ เหลือแม่ใหญ่อีกแม่หนึ่งยังบ่ออก อีกแม่หนึ่งมือนั้นทายมันมันกลางคืนบ่ได้ทายนะครับเป็น ได้ลูกตัวแม่อีกแม่หนึ่งแม่ ลูกกระทบ ได้ลูกตัวแม่อีกมือนั้น ตัวนี้พอดีมาทายกลางเว้นก็เลยได้ทายนะครับเด้อมือนี้ อีกตัวนั้นบ่ได้ทายออกตีสองนี่ครับนอนเบิดเฝ้าเบิดคืน <laughs> เอาตัวนี้ได้ทายให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศ ทงไห้ทงหน้างัวออกลูก แม่สาว ฝ้าแม่อีละ เอา เพื่อนหนึ่งตาตากแดดอยู่บ่ฟ้าออกแค่เถื่อ เอาเบงอีลาเบงนี่ครับเอา เก็บบรรยากาศน้ำกันนะครับเบงอีลาเบงเอา ฟ้าวฟ้าว โอ้ยเบิ่งหนุ่มเบิ่งนะครับเด้อ หนุ่มไข่แห้งขนาดเลย เบิ่งเต้านมมันครับ เต้านมน้ำนมดีแห้งนี่ครับ ก็อย่าลืม ทั้งมือเก่ามือใหม่เนาะเนาะก็ เป็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนี่ครับเกลือแร่ครับอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดขอกขาดขาดฟาร์มเฮา นี่ครับ สีขาวก็เป็น เอ ดี สาม เอ พวกมือนี่มี หลาย เลือกซื้อเลือกหากันได้สบาย เกลือแร่สำหรับ เสริมให้งัวให้ควายเฮานี่ครับ เอาฟ้าวในอีละมันแดดร้อน แม่นี่ก็ใหญ่ยาวดีคือกันนี่ครับเอา ฟ้าวแม่อีหนู เอาเมื่อยก็เศร้าพักผ่อนก่อน เอาตาไปเรื่อยๆครับนี่ครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันต่อครับเด้อ ตัวผู้ตัวแม่นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ ลุ้นไปนำกันมื้อนี้อากาศดีพร้อมแดดออกนี่ครับ น้องเมอรี่
ลูกขึ้นลูกมาเรียนหาลูกไงติ
เอาออกเรียบร้อยแล้วได้ตัวเถิกครับมือนี้นี่ครับตัวเถิก เลมันเอาแดงแดงงามๆอีกตัวหนึ่ง ได้ตัวเถิกนี่ครับตัวออกใหม่ๆสดๆร้อนๆ กินน้องงัวน้ำกัน พี่น้องชาวไทยเฮา <laughs> นี่ครับ เอานี่ครับบักเถิก โอ้ยหน้าตารอ นี่ครับ ออกใหม่ไข่ยูแม่โหนี่ครับ ดึงออกสองคนสามคนนี่ครับ ตากินน่องง้ออยู่บาดนี่ นี่ครับถ่ายเพิ่นเอา ตากินน่องง้อเด้อบาดนี่นี่ครับ นี่ครับเอา
เรียกที่ละ
รอบทิศ
เรียกช่วยกัน
สดสดหอนหอนๆได้บักเทิกจ้อย นี่ครับ
ไงคักไงคัก
ใหญ่เงา
โอ้โอ้
เอาใหญ่เงาเลย ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยให้มันอันนี้ก่อน เพิ่งเสือกจากของน้ำนี่ถือข้อลูก ได้ซอยขอด ใหญ่ยาวแห้งนี่ครับยังยืนพันใดเขาก็ออกใหม่
จอย พ่อมันคือหยัง
ปล่อยปล่อยเพิ่นอันพักผ่อนก่อนจักหน่อยให้มันเลี้ยวก่อน นี่ครับเอา
เก็บซอยนี่แห้งแน่
มันเป็นลูกกัน ผสม <laughs> ตาสีฟ้าได้บ่เดี๋ยวนี้ เสือกเสือกบางเสือกเออปล่อยปล่อยให้เธออันนี้ก่อน นี่เอาให้เธอลูกเองเขาก็ออกใหม่สดๆหอนๆเลย มันใหญ่ยาวมันหนักโตมันแห้งนี่ครับมันใหญ่มันยาวนี่ แม่ก็ใหญ่พ่อก็ใหญ่นี่ครับเอา
เก็บมุนเบิด
นี่ ปล่อยเลยปล่อยเธอเตี้ยเอาลูกเธอ นี่เอา เดี๋ยวถาน้องงัวเด้อบาดนี้เด้อถาเพิ่นน้องเพิ่น นี่ครับเอา เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้นี่ครับ เขาก็ออกมายังบ่ถึงหานาที ออกมายังบ่ถึงหานาทีครับแต่ว่าได้ใหญ่ยาว นี่ครับสีสันก็ตามนี่ละ
เล็บบ่ได้แกะ
เละมัน เล็บแกะบ่แกะก็แล้วแต่มัก
เล็บบ่ได้แกะ
นี่เพราะเขาก็ออกบ่ถึงหานาที ใจเย็นอย่าเพิ่งบูบ้ามากละ
ตีร่างกายใครคำนวณ
<laughs> นี่ครับ
อ่ะ
กำลังออกใหม่ว่าอย่าฟ้าวลูกไว้หลาย ออกใหม่สดๆร้อนๆเอา ใจเย็นอย่าวู่วาม อืม นอนอันเขาก็ออกปั๊บสิลูกปั๊บ ดึงซอยกันจนเมื่อยมาหัน จังมาบุญไฟทายให้นี่ครับ ดึงขาซอยกัน มันยาวมันก็เลยออกยากนิดจักหน่อย สาวทองแหลกน้ำนี่ครับเนาะ มันไปเรียกข้อแม่มันแล้วมันเป็นหนุ่ม เอานี่ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงตัวนี้ก่อนนะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนี่ครับ บรรยากาศเท่ามือนี้นี่ครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องครับก็เลยนี่ครับ
มือ
ถ่ายง้อออกลูกง้อเจ้าของนี่แหละครับมือนี้ นี่ครับเอา เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเพียงสำนี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เออเออเออโอ้ย จะมันอยากลูกไว้ จะมันอยากลูกไว้เว้ย ห้องที่ล่ะห้องที่ล่ะ ห้องอีหลาห้อง ห้องบักลาห้องห้อง เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นฮะ